มาดิก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้ว ใช้ให้คุ้ม ผู้เสพความตายโดนเสพเอง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการ์ด deck น้องเฮอร์ไมโอนี่อีกแล้วผมไม่รู้ว่าผมชอบ deck นี้ถูกใจนะครับ แต่ว่า <laughs> หลายๆคนไปเล่น deck มังกร deck เขาเรียกว่าอัศวินอะไรงั้นไปกันเนาะคือมันเป็น deck meta นะแต่ผมก็ชนะ ผัดชนะผัดแพ้มาเยอะมากนะครับผมคือการ์ดที่ผมจะมาแนะนำตอนนี้มันก็มีการแพ้ทางกันบ้างนะครับ ใช่ว่าเราจะชนะแบบโหทุกตาเลยอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เนาะมันก็มี deck ที่เราแบบว่าแพ้ทางกันบ้างอะไรอย่างงี้นะทุกคน โอเค มีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค เรามาดู Eco Perk ของน้องนะครับ ก็คือ จะลด 3 MP ลงไปนะครับ ต่อการ์ดที่ mana สูงสุดนะครับ บนมือเรานะ สูงสุดก็คือ 4 นะครับผม มีเพื่อนๆฝากมาบอกขอบคุณมากนะครับ 45% จะลดให้ 4 ให้ 4 นะครับ ก็ สมมติว่าอันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ 4 ก็เหลือ 3 อันนี้ 4 ก็เหลือ 2 ประมาณนี้ ถ้าการ์ด 2 ใบนี้มันอยู่บนมือแล้วนะครับ มันจะลดให้ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่เราควรที่จะใส่มานะ เป็น key หลักของผมเลยนะ การ์ดหมอกนะครับผม แล้วมันใช้ mana น้อยด้วยนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Snowball ครับ เพื่อเปิดพื้นที่เวลาเขาใช้หมอกหลบเหมือนเรานะครับผม เราไปฟักไข่มังกรอะไรอย่างนี้นะ ต่อมานะครับ การที่เราแบบว่าเราไปเจออัศวินคร่าวๆนะครับ ก็คือ ถ้าเราเจอมันอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน เวลามันออกมาอย่างเงี้ย มันจะมีโล่เห็นไหม เราอย่าเพิ่งใส่ skill ใส่มันครับ รอให้โล่ตรงเนี้ยมันแตกก่อนครับ เราค่อยๆเนี่ย skill เนี้ย เราค่อยๆ skill ใส่มันครับ ก็ใช้ Big Bang เนี่ยสวนไปครับ นี่ มันจะสวนแบบทีเดียวไปเลยนะ ทีเดียวคือถ้าเราโดนเต็มๆชุดเดียวก็คือหายนะครับ โอเค แต่ว่าเราต้องให้ stack มันอะลดเหลือสัก4กำลังดีนะครับ ก็คือประหยัดไป หรือว่า Storm ผมไม่มั่นใจว่าเคลียร์หมดไหมไม่หมดอ่ะอันเนี้ย ทีเดียวหมด อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ พอแบบเคลียร์ได้อยู่ครับ แต่ Big Bang นี่ชัวร์สุดละ เนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้ก็เอามา combo กับ Big Bang นะ หรือว่าใส่ Snowball ก็ได้ครับ ไอ การ์ดที่เสกให้คนลอยนี่ไงนี่ไง อันนี้แทนได้นะ แทนเข้าไปได้ครับ แทนสองใบนี้ก็ได้หรือแทนอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย หรือถ้าใครไม่มีสายฟ้านะครับ เอาคุกน้ำเข้าไปแทนได้นะทุกคน นี่เลย ใช้นี้แทนได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเสีย ลงเดินหน่อย เดี๋ยวผมก็จะสลับเล่นไปนะครับผม แต่ key หลักของเราก็คือหมอกนะครับผม นี่ การ์ดที่ สุด ก็เรา deck อะเอาจริงๆมันมีแพ้มีชนะนะครับสำหรับการเล่นนะ deck มีแพ้มีชนะกันบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะชนะอย่างเดียวนะส่วน เพื่อนนะครับเราสลับสองอันนี้ก็ได้หรือใช้อันนี้ก็ได้ครับกัน monster กันมังกรอะไรเงี้ยเวลามันเดินเข้ามาใกล้เราก็กดปุ๊บตูดไปเลยแต่เราลองโดนรอนสวนด้วย ถ้ามันเขารอนสวนมาปุ๊บเราก็ค่อยแบบว่า Big Bang สวนเข้าไปนะครับผมเนี่ย skill สองอันเนี้ยมัน skill วางที่แรงมากนะครับเอาสวนเขาได้เก็บเอาไว้ด้วยเก็บเอาไว้ด้วยอย่าลืม โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันนะทุกคน มังกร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 ต้องเจอซาโนบอล ว้า มังกรมันเยอะใช่ไหม สวัสดีฮะพี่ชาย มา ใส่ก่อนเลยเฮ้ยล้อเล่น ล้อเล่นนะพี่ชาย เยอะอยู่นะ โอ้ยสโนบอลตั้มโอ้ยโดนว่ะ แตกไปดิตั้ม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  โอ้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 เอ้ยเอ้ยทำไมมันไอ้นี่อ่ะทำไมมันไอ้นี่อ่ะทำไมมันดื้ออ่ะ ทำไมมันดื้ออ่ะพี่ชาย มันดื้อครับ เอาออกเลยแล้วกัน น่าจะออกอย่างนี้นะตอนแรก โอเค เราใกล้กันมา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 ดิ มาดิ ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ตัดออกกันแค่ถอยไม่ได้มีอะไรแค่ถอยเอาไม้เฉย เขายืนบล็อกป่ะ ไม่บล็อกหรอโดนไปดิสโนว์บอลไป แตกไป นี่
All right, everyone, we're in this together now.
โอเค
Keep going. You've got this.
โอ้ มาดิ มกหลบก่อน Snowball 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 โอ้ยเจ็บ มาดีมานี่ ไปไหน ไปไหน มานี่ แล้ว snowball ไปดิ มาดิอันนี้เติมเยอะด้วยนะอันนี้ สายเติมก็ยังแบบเอาอยู่โต ก็มันมีแพ้มีชนะบ้างนะครับผม สำหรับการแก้ทางนะน้ำมาอีกแล้วหลบก่อนจ้า ตุ้ม อะไรมีฮิว เหมือนกัน
Now you're in trouble.
เอ้าอยู่ไหนของมันวะ
See those?
ตุ้ม น้ำไม่ได้ผล
I was supposed to help you.
เอ๊ะไปไหน นี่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  สวัสดีครับ โอเค Monster Book อ่ะ ไม่โดนหรอก
Incendio.
สวัสดีครับ น้ำหน่อย ตั้มหายไปดิ มาดิผมก็รออยู่เหมือนกัน ผมก็รอคุณ ผมรู้ว่าคุณรออะไรผมรู้ว่าคุณรออะไรผู้เสพความตาย รู้ว่าคุณรออะไรครับ มาเลย มานั่นแหละ นี่แน่ ปา ปา ปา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  ปุ่ม มาดิ อยากโดนก็มาสโล
All right, everyone. We're in this.
ก็มี
All right, everyone.
ไหม
We're in this together
ก็มีเหมือนกันน้ำตัว เรียบร้อยผู้เสพความตายโดนเสพเอง <laughs> ผู้เสพความตายโดนเสพเองทั้งนั้น6 4,600ละครั้ง 4,600มาสักพักนึงแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้คนนี้6วินติดเหรอ เด็กยอดฮิตแน่นอนเจออย่างนี้ เด็กยอดฮิตแน่นอนโอ้โห โอ้ย เอาว่ะโหสวยว่ะชุดดำสวยเนาะ แต่ ร้านสปอนเซอร์เข้าได้นะสปอนเซอร์ครับเข้าได้นะครับ <laughs> Snowball ฮะ ตายไหมเนี่ยไม่ตายเหรอโอเคตาย เกือบตาย เอาดิมาดิ
Fantastic
อ่ะฮะมาครับ ตีแรงกว่าเหรอ หลบหน่อย ลากไป โดนไหม โอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ย หลบแม่นอยู่โอเคแต่ตายครับถือว่าคุ้ม เอาไป
Thunderstorm.
Storm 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 อะไรอ่ะอ๋อฮิวเหรอ อ๋อฮิวเหรอ ฮิวเหรอฮะฮิวเหรอ ฮิวฮิวไปฮิวไปดิฮิวไปดิอยากฮิวก็ฮิวไปดิ อ๋อลืมไปว่าเราดูดได้โอ้โหลืมเอาเคาน์เตอร์มา โอ้ รวบไป ปึ๊บอยู่ใกล้ๆกันครับอยู่ใกล้ๆกันไว้รักกันไว้เถิด
I was supposed to help you. Bewitched snowball.
อืม อืม
I'll do better next time.
เราจะเอาไงวะไอตัวเนี้ย นอกจากโดนคาถา นี่ผมไปตาม แต่เรารวบมันโอ้โหโอ้โหเราเลือดมันเต็มเราเลือดมันเต็มทุกคนเราเลือดมันเต็ม เฮ้ย เลือดมันเต็มเราต้องรออย่างเดียวเลยเราต้องรออย่างเดียวเลย ฮะ จะเดินหลบไปเรื่อยๆนะโอ้โหราก้าเราจะหมดแล้ววะ เราไหวเราไหว การ์ดเขาแบบโหดมากอ่ะผมบอกเลย แต่เราไม่กลัว แต่ผมไม่กลัว รวบไป รวบไปหน่อย สวยครับ รวบมาให้หมด ใช้ให้คุ้ม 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 จะปิดแล้วจะปิดเขาเราจะปิดเขาเราต้องการปิดเขา เราต้องการปิดเขา โอ้โห ขนาดสายเติม ยังไม่ไหว คิดดู เกินไปเปล่า ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใครที่อยากให้ผมทำเด็กอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย